สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Panda Kids Channel วันนี้พบกับอัปเดตเบิ่มๆจาก Project Zomboid กับ patch ล่าสุดเลยค่ะ Build สี่สิบสองจุดห้า Unstable ที่ยังไม่ Official นะ ก็มีของใหม่ปรับสมดุล แก้บั๊กค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยว Panda จะเลือกอันที่น่าสนใจสนใจมาให้ดูแล้วกันเนาะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ เพิ่มตำแหน่งแผนที่ใหม่เนาะ ซึ่งเดิมของ Build สี่สิบเอ็ด เนี่ย ตรง map West Point นะคะ ก็จะมีร้าน Twiggy Bar และมีร้านขายปืนอยู่ด้านหลังบาร์นี้นะคะ แต่ในส่วน Build สี่สิบสองจุดห้า เนี่ย ได้เปลี่ยนเป็นร้านขายปืนชื่อ Stendo Firearm Emporium ซึ่งเป็นร้านปืนเวอร์ชันอัปเดตที่อยู่ด้านข้างขวาของ Twiggy Bar นะคะ ในเมือง West Point ร้านนี้ค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ Spendo Clip นะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง mod Vanilla Firearm Expansion ผู้สร้างเกม Project Zomboid เนี่ย ก็ได้ขออนุญาตแล้วก็พูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในการขอนำชื่อนี้มาใช้แล้ว ถ้าใครเป็นแฟนเกมนี้ไม่มีใครพลาด mod นี้แน่นอนค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณ Stendo ด้วยค่ะ เพิ่มการประดิษฐ์เสื้อผ้านะคะ ที่มาจากถุงขยะผ้าใบกระสอบปุ๋ยค่ะ เป็นเซตสี่ชิ้น มีหมวกเสื้อกล้ามผ้ากันเปื้อน แล้วก็ชุดกระโปรงค่ะ เพิ่มตัวเลือกใหม่ในการตั้งค่าของ Sandbox นะคะ ที่เกี่ยวกับดินเหนียวหรือ clay นะ จะเป็นวัตถุดิบในการสร้างเซรามิกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ ก็จะมีตัวเลือกในการ spawn ของได้มากหรือได้น้อยก็แล้วแต่เราจะเลือกเนอะที่จะเกิดในพื้นที่ใกล้แม่น้ำและก็ทะเลสาบ จะมี สอง ตัวเลือกใน Sandbox Option ก็จะเลือกที่หัวข้อ Clay Lake Change และ Clay River Change ค่ะ ก็ในส่วนนี้ถ้าใส่เป็นระบุเป็นหนึ่งจะเป็นแบบว่า Abandon เลยคือเยอะมากเวอร์ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเลือกค่าหนึ่งไว้นะคะ แล้วก็จะดูมาที่ตรงโซนของริมแม่น้ำนะคะ ก็จะแบบทุกที่เต็มไปด้วยดินเหนียวของจริง เพิ่มแอนิเมชันที่ถูกต้องสำหรับการลูบคลำน้องแรคคูนนะคะ โดยของ patch เดิมเนี่ยจะยืนลูบหัวน้องแบบเออๆเนาะ แต่ patch ใหม่นี้จะทำการนั่งลูบหัวน้องให้เป็นไปตามความสมจริงเลยค่ะ และอันนี้นะคะสำคัญสุดๆเลยกับการแก้ไขบั๊กปัญหาที่ทำเชือกผ้าได้แล้วนะคะ ที่ของเดิมนะบิวเก่านะ ปีนขึ้นปีนลงไม่ได้เลย วันนี้ผู้พัฒนาได้แก้ไขบั๊กสำเร็จแล้วค่ะ ปรบมือ ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็อัปเดตเยอะมาก อันนี้แพนด้าเลือกแบบแค่บางส่วนมาเนาะ ถ้าเอามาทั้งหมดนี่บอกเลยว่าคลิปนี้ สอง ชั่วโมงก็ไม่จบ ถ้าใครอยากอ่านข้อมูลแพทช์เพิ่มเติมนะคะ แพนด้าก็จะมีการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ไปอ่านกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการอัปเดตแพทช์นี้นะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะในแพทช์ สี่สิบส จุดห้าจุดศูนย์ ย้ำนะคะทุกคนว่ายังไม่เป็น patch Official ยังคงเป็น patch test และยังไม่สามารถเป็น multiplayer ได้ อาจจะมีบางจุดที่ผู้พัฒนาแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงถูกใจผู้เล่นไม่ถูกใจผู้เล่นบ้าง ก็ติดตามกันต่อเนอะว่า patch แก้ไขบั๊กครั้งหน้าต่อๆไปจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนวันนี้ดิฉัน pandakiz จากสำนักข่าว pandakiz Channel กับการอัปเดตแพทช์ Project Zomboid Build สี่สิบสอง ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอตัวไปเปิดเซฟก่อนนะคะว่าพังแล้วหรือยัง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย